สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมฮะ
คลิปบักดีไหม ไปโตนลงไทยลงทุนไทยสร้างอยู่หั่นนี่คลิปอย่างดีไหม
สร้างชีนดิ
ฮะ
สร้างขี่
บ่สร้างแท้ๆนี่แหล้ว
ก็สร้างแท้ๆล่ะสร้างขี่ยุทธรัตนะน่ะ มีจริงได้ช็อตเด็ดตัวของใบกล้องบ่ทัน
บ่อันสร้างอันสร้างอันสามตัวที่เขาเจ้าไปเขาเอ้ยเขาเจ้าไปงานค่ายบวงสรวงค่ายว่ามือแรกอยู่โดมไหม
อืม
ผมก็บ่ฮู้ดอกผมก็โตนลงไปไทยซื่อเขาเจ้าว่านี่แหละไปสร้างสองตัวนี่แหล้วว่าไปงานบวงสรวงค่ายค่ายว่าว่าซั่น
ผูกอยู่ไสก็เงืออยู่อั่น
ทางเขาเลย
อยู่ทางเข้าบ้านนั่นบ้านตะนบมื้อวานนี่ติ
มองมองเขาเจ้า แม่นมองเขาเจ้าเฮ็ดถนน
หม้องเขาเจ้าเฮ็ดถนนโอ้สร้างผูกอยู่หนทางที่เขาถ่วงมาออกมานั่นเฒ่า
แม่นแม่นโค สร้างไผ่ทองคำกับ
สามตัวนั่นน่ะ
แม่น
เออ
สร้างสามตัวนั่นแหละ
เอออยู่กลางทุ่งนานั่น
ไปสองตัว ที่แรกว่าที่แรกว่าเพิ่นว่าตัวนี้สิได้ไปบัดนี้มันตกมันมันหายเพิ่น
อืมเดี๋ยวบ่ไป
เปลี่ยนตัวไป สองตัวนั่นแหละไผ่ทองคำกับซื้อไว้ว่าจำซื้อบ่ได้
โอ้ มื้อเช้าท่วงอยู่แต่ว่ามื้อเช้าช็อตเด็ดก็คือ สร้างขี่อยู่กลางตลาดบัดนี้เจ้าของสร้างเอาถุงมัน
ผมว่าตรง
เอาถุงมาตรงขี่
ตลาดนี้
ตลาดรัตนะ
โอ้ยผมมา ไอ้พอหยุดมามันบ่ทันตั้งด่านนั่นมา
บ่
เฮ้ยผมมาเรียบร้อย
อืม
เขาบักเท่านึงอยู่ทางในว่าเอ้า คันมันเท่านั้นมามาตรวจผมที่แรกคือต้องเที่ยงไหนก็ต้องโดน
อืมเพราะว่าเคยตรวจกันแล้ว
เขา เออเท่านี้ว่าเท่านี้ว่าถามเข้าถามเข้าอยู่ว่าหมอลำสาวหน่อยครับว่า
อืม
ปล่อยไปเท่านั้นยางมาสี่เสไปเอาปล่อยไว้ทำไมว่าท่านว่าเสียงว่าผมสิผมก็เรียกออกรถแล้วเนาะผมก็ไปเลยเลย
อ้าว เออ เอาสิไม่ปล่อยได้ยังไง
แต่ว่าตอนนั้นมาเสร็จเลย ผมปิดกระจกขึ้นผมก็ไปเลยแล้วแต่ว่าวันนี้ไปบ่ได้ไกลเนี่ย
เออ
ไอ้จากมันมันติดมากเนี่ยบอกผมท้ายแล้วนี่ลงหลุดโค้งมาก้อนอยู่หอดปั๊มรถติดมาเลย
อืม อืม
ว่าเขาเจ้าติดหยังว่าเขาเจ้าเขาตีไฟบอกว่าด้านมากัน
ไฟแดงหม้องไฟแดงนั่นติ
เอออยู่หมองไฟแดงเลยด้านน่ะที่นี่ซุ่มสวนไปถึงจับพระอันนั้นเอ้ามาจับมือสิรถติดที่หยังเนี่ย
รัตนะ อืม แม่นแต่มา
ไฟเขาวนผมเดี๋ยวบังบักเงาเลย
แต่มามื้อเช้าบ่มีด่านก็ยังติดเนาะ
อืม เดี๋ยวมาติดในตลาดอีกเขาจะหลุดด้านมันแล้วมาติดในตลาดอีก
แม่น
โทษถามอย่างเงี้ยเจ้าฮอดไสไร ผมอยู่ไฟแดงหน้าไฟแดงสุดท้ายไหมเราอยู่ไฟแดงสุดท้ายปะผมอยู่ไฟแดงแรก
เออ แต่ผมมามื้อเช้าก็ติดคือกัน
โอ้คนบักหลายแล้วสวยไหมคนเฮงหลายยางตลาด
อย่าจับเถาะพี่น้องทำมาหากินเนี่ยเอารถซื้อมาบ่มาแล่นสิไปอั่น
เลยให้พญยองติดสติกเกอร์ว่าหันแล่นเข้าไปในวัดมันมีหม่องง่อยพอดีกันเลย
ท่านี่ เออ
แต่ว่าป้ายบ่ทันได้ติดมันใช้เวลากันเลย
ว่าหยังสาวน้อยติ
ติดแต่โลโก้ก่อนว่าว่าทันได้ติดป้ายซื้อ
อ๋อเอาของก็ใส่ติเว้าอยู่นี่
คุณนายเปียวว่า คุณนายเปียวว่าติดเอาเองได้พะนะ
อืม
เอาสติกเกอร์ฝากมาให้
เออสติกเกอร์สาวน้อยสติกเกอร์หมอลำ
แต่โลโก้แต่ว่าป้ายซื้อว่าท่านมี
อา
ติดพ่อพ่อได้บอกไงกับด้านนี่คือดอก
แม่นคันบ่ติดก็ยากอีหลีแหละ
อืมจับคือเก่าล่ะพ่อเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ผมแล่นหอมรถน้อยก็ยังพอแห้งแล้ว
เนาะ
อื้อแล่นลงกรุงเทพ
ซั่วสิได้เงินแต่ละบาทเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย
ก่อสุดทางเอาโลด
หาอยู่หากินซั่นดอก ฮะ ช่วงเทศกาลปีใหม่พี่น้องว่าแต่อย่าเนี่ยมาเน้นเรื่องเมานี่เปียงแม่นบ่ วินัยจราจรนี่ เออ
เปิดแล้วเอง ไปตัวกันตัวที่ตลาดเนาะ
มื้อเช้าผมมาบ่มีด่านแต่ว่าก็ปานนั้นก็ติด เออ บัดเนี่ย โอ้นี่ที่สนามเขาเรียนอยู่ว่าคือบ่ล่มบ่ล่มซะแท้ๆมันเป็นสนามมัน นี่ตัว
น้ำพลาสติก
สนามปกติ พู้นน่ะเฒ่าตำบักหุ่งคันบ่กินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่เรา
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
เอ้ามันสิแล้วจั่งใดมันสิได้กินข้าวแลงอยู่ สถานที่กว้างขวางอยู่ดอก อืม
ว่าเราเรียนศึกษา
ยาวสุดลูกหูลูกตาพู้นเด้อ ได้อะไร ไก่ย่าง
หมอลำไก่ย่างครับ ไก่ย่าง
ปลาเผา
มีหมกหมู
อืม
หมูปิ้งจ้า
ลาบแล้วพอไอ้หมกหมู
ฮะ
ลาบปันลาบแม่นลาบหมกหมูนี่แหละพ่อเอ้ย
ลาบปันตอนแมว
ข้าวเหนียวก็มี
ลาบหยังวะตีคือบ่ถามเนี่ยพ่อ
ลาบหยังก็
ลาบหมกหมูซั่นดอก
นั่นเด้หมกหมู
แต่ยังว่าลาบ ฉันไปซื้อ ซื้ออยู่ไสก็แล้ว
อืมทับทันนั่นล่ะหม้องขึ้นชื่อลือชานี่ล่ะ
ซื้ออันหวยทับท่าน
แซ่บเด้อ
ฮะ
บ่แม่นสิเว้าให้ฟัง
แซ่บเด้นี่แซ่บ
แซ่บครับแต่ว่าเปิดออกมามีตั้งแต่ตะไคร้กับอั่น
อันนี้บ่มีตะไคร้
หมูบ่มีจักตอน
ตี
นั่นล่ะเว้าให้ฟังเลยถามว่าแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่ายำตะไคร้จนว่าแข้วสิหลุด หมกตะไคร้ให้กันกินแหมเนาะ
อันนี้บ่มีตะไคร้
อยู่ตลาดห้วยทับทันพี่น้องพาอยู่นี่ เพราะว่าหมู่ผมไปเที่ยวซุหม้องเนาะคันน้องอีพ่อแซ่บนี่ก็สิได้
ปลาดุกสามสิบ
ดีแล้วพี่
เอาอันใดพ่อใหญ่
อืม
ยี่สิบสามสามไม้ห้าสิบบ่นี่พ่อ
หมูปิ้ง ได้อยู่ได้อยู่จ้ะ
แต่กี้แวะกินดีดีดอกบัดนี้กินไปกินมาเอ้า ขายให้กันดอกจั่งใดจั่ง
ขายดีแล้วเฮ็ดไป
ขายดีแล้วเฮ็ดไปทั่วซั้นดอก
ข้อยเห็นผู้ใดไลฟ์สด
แม่นแม่นเฮ็ดให้เสียเนาะ
เออฮะ
ฮะ
ไลฟ์สดเออที่คอยเป็นหมู่อยู่ตลอดไอ้ของสาวน้อยอ่ะ
ฉันก็เลยโอ๊ยเฮ็ดเสียแต่ของ
ผู้ใดล่ะฮึ
ซื้ออหย่าง
ขาย ขายแบบนี้คือขายได้
ผู้ใดล่ะ
พออย่างนะที่คู่ไอ้ที่เพิ่น
แต่ให้ได้แต่ขาจอด
แม่น
อันนี้ก็อุ้งอิงอ่ะ
เออ ผู้ใดล่ะ
อุ่นโลดอุ่นโลด
ซื้ออหย่างเนอะ
มันฮ้อนแล้วมันแซ่บ
ร้านนี้ได้
เอาตำบักถั่วบ่เฒ่าตำบักหุ่งบ่
แม่เฮ็ดแบบนี้
ข้าวเหนียวนำบ่
ข้าวเหนียวมีอยู่พ่อ
ตำตำ
ตำปูปลาร้า
มีปูปลาร้าตำซั่วตำกุ้งสด
อือ เอาตำปูปลาร้าเรานี่ล่ะ
ปลาร้านี่ละแม่ไปกินกับข้าว
อ่าโอเค นี่ข่อยเห็นแล้วนี่พอกันใช่
อืม
เพราะว่าข่อยอั่นกับเล่าอันข่อยลงอันข่อยอันประจำ
ติ เอฟ ซี พญากรรชัยติ บ่แม่น บ่แม่น อั่น จ้องตั้งแต่เลขนำเลาซื่อซื่อติเพิ่นนี่
บ่บ่เลขพอมักมักเบิ่งอันเพจของอันอุ๋งอิ๋งนะ
ติ
จ้า
อืม
ดังตัวใดงวดนี้
แน่ จั่งซั้นแหล้ว
บ่เบิ่งกัน
ฮะ
บ่เบิ่งช่องพอหยุดว่าว่า
อืม
เออ
จังว่าผู้ชายกับเอ้ยกับบ่เว้าน้ำเพิ่น
เออ อันนี้พอยศแม่นบ่นี่
ผู้ชายกับบ่เว้าน้ำเพิ่
<laughs>
เออ
น
เอาบ่ เราล้อ
บ่แม่นของพอยศกับเบิ่งคือกัน
เรา เราล้อให้เพิ่นเว้าพื้นซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ให้ว่ารักกะเออ
ไปก็มี
ฮะ
รักกะเออเออ
เออ
<laughs>
ของพ่อเอกพ่อการชัยพ่อยุทธ
อะตำแซ่บๆตำแซ่บแซ่บ
เจ้ามีเลขเด็ดเด็ดเจ้าก็ลงให้ข่อยเด้อ
ฮะ
นั่นจังซั่นแล้ว
นี่จั่งซั้นแหล้ว
เอาไปถ่ายเพิ่นพุ่นแม่เฒ่า
บ่กะ บ่กล้าบอกดอกย้านอั่น
ไปถ่ายแม่แล้วพุ่นแม่แล้วขอเลขอยู่พุ่นน่ะ
เราก็ถ่ายเลาอยู่นี่เดะ
ขอเบอร์
อืม มื้อวานนี่ก็ไปอยู่ ก็ไปขออยู่ อั่น วัด อั่น บ้าน มื้อวานนี่ก็ขออยู่ ได้สามตัว ตัวหนึ่งสีแดง ตัวขาวสอง
สามสอง
เออหมาอยู่วัด
สีแดงมันได้ตัวใด
เพิ่นให้มาสามตัว <laughs> มื้อวาน มื้อวานไปเบิ่งแมคโครอยู่หั้นเด้ อยู่วัด อั่น ท่าตูมเด้ หกตัวพู้นแล่นหยอกกันอยู่หั้น
บอกเพิ่นแหน่เพิ่นสิได้เบิ่ง
นะ งวดนี้
เจ้าบ่บอกเพิ่นเพิ่นบ่เบิ่ง
งวดนี้เอา ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
คุณแม่ย่างไปหาแม่แล้วคุณแม่
เออ บอกเพิ่นแหน่เฒ่า
บ่เจ้าย่างไปบอกเพิ่นโลด
ติ ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากัน
ได้เลขเออ
อืม ลองเบิ่ง สามสอง
สามสอง
อืม
คอยสามสองแปดนะคะ
นั่นล่ะ
พ่อใหญ่ของคอยสามสอง
ฮะ
มีแต่ซุ่มบ่มักเลข
แปด
อืม
มวนนี้มากเลขจะได้
นั่นล่ะ
สามสองแปดก็ใกล้เคียงกันตัวน่ะลงโต้แล้วตัว
แต่ว่าผมบ่ทันได้ซื้อเดะ เว้าอยู่นี่ บอกซื่อเดะนี่
เอานี่สามสองซื้อๆบอก
แม่น
พอการใช้พ่อเอกพ่อจิพ่อ
เอาหยังใส่
ที่ข่อยลงข่อยเบิ่งประจำแล้วข่อยมักเบิ่ง
บ่ทันได้ซื้ออยู่นี่ แต่ว่าจักสิซื้อบ่ซื้อทำเป็นลืมอยู่ เพราะว่าบวชมาสองงวดสามงวดแล้ว เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
บวช
พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง